สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามานึกถึง ข้าวต้มโต้รุ่งที่เชียงใหม่ค่ะ ส้มก็เลยจะทำผัดผักบุ้งไฟแดงกินกับข้าวต้มดูทำง่ายมากค่ะ ตามไปดูนะคะ ค่ะ เราเตรียมผักบุ้งนะคะ แล้วก็ พริกชี้ฟ้าค่ะ มีกระเทียม แล้วตอนนี้เนี่ยเราจะมาทำน้ำซอสกันนะคะ เอาไว้ผัดนะคะ ค่ะ เริ่มต้นด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ1ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม น้ำมันหอย1ช้อน ซีอิ๊วขาวนิดนึงประมาณครึ่งช้อน แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วเราไปผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะผัดไฟแรงนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ พริกใส่ลงไปเลย ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ น้ำซอสที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กินกับข้าวต้มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผักบุ้งไฟแดง ง่ายๆ ภายใน 3 นาที กินกับข้าวต้มร้อนๆ ค่ะ โอเคค่ะ ส้มขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ